ตามเลยโอเคเริ่มนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะให้ทวนทรงนักเรียน นะครับทรงนักเรียนทั้งหมดมันมีสามขั้นตอนแค่นั้นเอง นะครับหลักๆเลยนะครับให้เราจำแต่ละตำแหน่งของจุดศีรษะลูกค้าเนี่ยรอบหมดเลย ซึ่งผมด้านบนลูกค้านะครับทรงนักเรียนจะแตกต่างจาก ทรงทหาร หรือทรงตำรวจ
เช้าส่งอาหารเลยนะ
นะครับทรงทหารข้างหน้ากับตรงกลางเนี่ยมันจะเท่ากันใช่ไหมครับเบอร์เดียวกันเลย แต่ถ้าทรงนักเรียนเนี่ยด้านหน้าจะยาวกว่า สั้นสุดอยู่ด้านหลังและยาวไปด้านหน้า ซึ่งมันจะยากแตกต่างกับทรงทหารเพราะมันต้องใช้หวี นะครับส่วนหลายๆคนดูแล้วเขาเขาใช้เบอร์รองอ๋อเขาเขาเขาชำนาญแล้วอะนะครับอันนี้คืออนุบาลนะเราเรียนอนุบาลอยู่ นะครับทรงนักเรียนเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ย ให้จำด้านข้างนะครับตำแหน่งที่หนึ่งคือขมับ ด้านขวาขมับ นะครับตรงบุ๋มเนี่ยขมับเขาเรียกขมับ นะครับด้านข้างจุดที่สองบนเหนือหู เหนือบนหูขึ้นมาเขาเรียกสุดเหนือหูเนี่ยเขาเรียกเหลี่ยมศีรษะ ขมับเหลี่ยมด้านขวา หนึ่งขมับสองเหลี่ยมด้านขวาสามนะครับ ต่ำกว่ามงกุฎนี่คือมงกุฎใช่ไหมต่ำกว่ามงกุฎประมาณหนึ่งนิ้วต่ำกว่ามงกุฎลงมาประมาณหนึ่งนิ้ว ตำแหน่งที่สี่นะครับ เหลี่ยมศีรษะด้านซ้ายหรือว่าบนหูซ้ายสุดขึ้นมา ห้าขมับซ้าย ห้าจุด ซึ่งในเราเราไถออกแล้วปุ๊บเนี่ยข้างบนมันจะเป็นรูปลักษณะตัวกลมวงกลมวงกลมรีนะครับเหมือนรูปไข่อะนะครับไม่ใช่กลมบล็อกแบบแตงโมนะกลมวงรี นะครับแต่ไม่มีห้อยลงข้างๆนะทรงนักเรียน ข้างหลังนี้ไม่ห้อยนะ มันจะแนวเดียวกันหมดเลย นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีง่ายๆว่าทำไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มด้านจอนขวาก่อนนะครับ ระวางจับปัตเตอร์เลียนแบบนี้ได้เลยนะครับมือซ้ายอุ้ยโทษนะครับมือซ้าย จับศีรษะลูกค้าไว้นะครับอย่า เข้าใจไหมกิ๊บ
ค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับ ตั้งแนวนี้เลยครับผมตำแหน่งที่หนึ่งอาจารย์บอกว่าอะไรนะ ตำแหน่งที่หนึ่งขมับขวาใช่ไหม
ค่ะ
ขมับขวาปัตเตอร์เลียนอ่าหน้าปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับระวังครึ่งหน้า นะครับจับปัตเตอร์เลียนแนวนี้เลย ชี้เข้าหาตัวครับ นะครับวางครึ่งหน้า ให้อยู่ที่ขมับตรงจุดขมับเนี่ย ครึ่งหนึ่งเอียงออกครับเห็นไหมเนี่ยเอียงมุมนี้ออก มุมล่างติดเลยนะครับ แล้วก็ไถมาด้านหลังครับไถมาปื๊ดมาหาตำแหน่งที่สอง เห็นไหมครับไถมาเลย จนมาถึงทางโค้งเส้นผมอ่าทางโค้งของศีรษะลูกค้า ไถมาสุดเลยเนี่ย เห็นไหมครับมันจะไล่มานี่สุดเลยหนึ่งสองมาแล้ว นะครับ แล้วทีนี้ด้านหลังนี้ทำไงครับไถขึ้นมาตรงๆครับตรงเนี้ยขึ้นมาเชื่อมกับตำแหน่งที่เราวางมาตรงนี้ใช่ไหม มันจะมาเชื่อมกันเลย
ครึ่งปัตเตอร์เลียนครึ่งปัตเตอร์เลียนใช่ไหม
ขึ้นตรงๆเลยครับครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนระหว่างผมมีผมกับไม่มีผม นะครับตั้งขึ้นไป ตรงขึ้นไปเลยครับเราอย่าหยุดนะ
เถินไปเลยใช่ไหมครับ
เผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นตรงๆเลยนะครับแต่อย่ายกหางปัตเตอร์เลียนตรงนี้ขึ้นห้ามยกตรงนี้ขึ้นถ้ายกปุ๊บนี่เลยนะ เรียบร้อยเลยเหลือโกะเลยเนี่ยเปลี่ยนทรง นะครับตั้งขึ้นตรงๆครับสุดสุดเนินศีรษะลูกค้าเผยขึ้นตรงๆเลยปุ๊บสุดเลย แล้วผมจะไม่เหลือขอบมันจะเป็นผมลักษณะขาวนวลเลยครับ
เก็บเก็บขอบไม่น่าไม่ยากครับผม
จะไม่มีขอบเก็บขอบง่ายเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมกันทีละฐานต่อฐานไล่ขึ้นตรงๆลักษณะเดียวเลยครับ ตรงๆ ไถขึ้นมาทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนหมายความว่าผมที่ยังไม่ตัดกับผมที่ตัดแล้วไถครึ่งหนึ่ง นะครับไล่ขึ้นตรงๆเห็นไหมครับขึ้นตรงๆไป ไล่ขึ้นไป จนมาถึง ตำแหน่งที่สี่ทีเนี้ยถึงตำแหน่งที่สี่แล้วหยุดตรงนี้นะครับ มาเริ่มตำแหน่งที่ห้าครับตำแหน่งที่ห้าเนี่ยคือขมับด้านซ้ายใช่ไหม เอียงปัตเตอร์เลียน ด้าน ขวาออกครับทีนี้เอ้ยด้านซ้ายตรงนี้ด้านซ้ายใช่ไหมจับปัตเตอร์เลียนแบบนี้เหมือนเดิม ครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน ตัดตรงรอยขมับด้านซ้ายไถไปหาตำแหน่งที่สี่
เชื่อมาตามที่สี่
เห็นไหมครับให้ไปเชื่อมกับตำแหน่งที่สี่เลยเห็นไหม เนี่ย มันก็จะได้รูปทรงเลยครับเป็นรูปวงรีแล้ว อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองครับ ด้านบนทีเนี้ย นี่แหละครับตรงนี้หลายๆคนยังงง นะครับเราต้องอ่านตรงนี้ให้ออกก่อนนะขั้นตอนที่สองเราทำยังไงทีเนี้ยแบ่งผมออกเป็นสามจุด จุดแรกคือระหว่างจุดมงกุฎด้านบนสูงสุดศีรษะลูกค้าเนี่ยหรือว่าครึ่งใบหูทั้งสองข้างแต่ถ้าใครไม่เข้าใจให้เอาตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สี่ขีดมาคู่กันเลย นึกออกไหมสองคือ ตรงไหนครับ มุมศีรษะด้านขวาสี่คือมุมศีรษะด้านซ้ายเห็นไหมครับเส้นโยงกันเลย แล้ว วางหวีใหญ่นะครับ ตักไล่ไปจากซ้ายไปขวาหรือว่าขวามาซ้ายก็ได้แต่ในการวาง สันหวีต้อง
แน่
แนบศีรษะลูกค้าฟันหวีจะเอียงออกโดยออโต้หรืออัตโนมัติถูกไหมครับ ห้ามให้สันหวีลอยฟันหวีจมเมื่อไหร่
แหว่งแน่นอนครับ
มันก็จะเป็นเหมือนเมื่อเช้าใช่ไหมกิ๊บ ถูกไหมครับ ดูนะเนี่ยวางประมาณนี้ครับ แล้วการดันผมตรงเนี้ยผมลูกค้าจะบางหรือจะหนา การเดินหวีต้องทีละครึ่งหน้าหวีครับเห็นไหม อย่าดันผมไปเยอะจนสุด ทีละครึ่งหน้าหวีหมายความว่าทีเนี้ยกินแค่เนี้ย กินผมไปทีละนิด ทีละนิดค่อยๆเดินการวางมืออาจารย์เห็นไหมครับการเดินหวี เห็นไหมครับการเดินหวี นะครับไม่ใช่อย่างนี้นะกิ๊บ นะครับจับอย่างนี้นะนะครับค่อยๆเดินไปครับ ไล่ไปเลย
มันรับประคองใช่ไหมครับอาจารย์
เห็นไหม ประคองหวีศีรษะลูกค้าไปด้วยครับเห็นไหมปัตตาเลี่ยนก็ให้อยู่ในหวีตลอด นะครับค่อยๆไล่ไป เห็นไหมครับ มาถึง มุมซ้ายทีเนี้ยอ่ะปลายหวีไล่ขึ้นตรงนี้มาเชื่อมเหมือนเดิมเห็นไหมครับมุมขวา ไล่มา
เดินทีละครึ่งหวีเหรออาจารย์
มาเชื่อม อะไรนะ
เดินทีละครึ่งหวี
ถูกต้องครับเดินได้เดินหมายความว่าเดินไล่ผมนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ดันจนสุดหวีนะถ้าดันสุดปุ๊บมันจะเป็นร่องร่องร่องไปเลย จำได้ใช่ไหมที่กิ๊บตัดเมื่อเช้าเนี่ยมันจะเป็นร่องไปหมด นะครับอันนั้นคือกระบวนการเริ่มต้น นะครับค่อยๆไล่ เห็นไหมครับใจเย็นๆนะครับต้องนิ่ง มันจะมาเชื่อมกัน แถวนี้ถ้าผมนอนมาเราก็ค่อยๆไล่ขึ้นเก็บ ให้มีลักษณะมนกลมเป็นรูปศีรษะไม่มีเหลี่ยม นะครับตรงนี้เป็นเกณฑ์ละ สองทีเนี้ยด้านบนตำแหน่งที่สอง เรามายืนด้านซ้ายลูกค้านะทีเนี้ยด้านซ้ายอยากให้ปลามันอยู่เนาะ ชอบเอาพิสดารมาทำ นะครับนะครับตำแหน่งด้านซ้ายเห็นไหมครับสี่ขึ้นมาหาตรงจุดมงกุฎด้านบน นี่คือสี่จุดที่สี่นะ นะครับเนี่ย หวีเราไล่ขึ้นเหมือนเดิมครับทีนี้สันหวีติดฟันหวีเอียงเล็กน้อยเห็นไหม ข้างหน้าเราตักแล้วก็ยกปลายหวีมาวัดฐานที่หนึ่งเห็นไหมนี่คือปลายหวี ข้างหน้าจะจะยาวแล้วต่างจากทรงทหารที่อาจารย์บอก เห็นไหมครับไล่ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม ค่อยๆไล่ทีละครึ่งหวีเหมือนเดิมนะเราอย่าดันไปสุด ไล่ผมอะถ้าดันสุดมันจะเป็นร่อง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 นะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินดูการวางหวีอาจารย์เห็นไหม ฟิวเลยฟิวเลย อาจารย์เก่งจังเลยนี่เก่งนะยี่สิบแปดปีแล้วถ้าทำไม่เป็นก็ไปทำอย่างอื่นสิ ใช่ไหม เห็นไหมครับไล่ไป เห็นไหมครับไล่ เสร็จแล้วมาเชื่อมมันเนี่ยหยุดแค่นี้นะ ไม่ใช่ต่ออย่างนี้นะ แต่ปลามันงี้เว้ยปลา
ที่เก็บไปเลย
อาจารย์หนูถนัดอย่างเงี้ยว่าตีมือเลยวะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวส่งใน YouTube เข้าไปให้มันดู ตำแหน่งที่สามครับทีนี้ตัดซ้ายยืนซ้ายตัดขวายืน ขวานะครับอ่ะยืนตรงนี้นะ ปลายหวีโผล่มาด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ว่าเด็กบอกว่าพี่ข้างหน้าไม่ยาวเอาแค่นี้ครับ เหลือโรนัลโดเลยโก้ ใช่ไหมพี่โจนะครับหน้าไปข้างหน้าเลยตักแล้วก็ยกขึ้นสันหวีอยู่ที่ขอบผมเหมือนเดิมครับเดินทีละ
อืม
ครึ่งหวีเหมือนเดิมครับค่อยๆไล่ไปเห็นไหมตักแล้วก็ยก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 จนไปเชื่อมกับ ตำแหน่งที่สองฝั่งโน้น นะครับซ้ายไปเชื่อมขวาขวามาเชื่อมซ้ายแค่นี้เอง อันนี้คือการตัดด้านบน นะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาเช็คดูด้วยใช้แปรงแข็งนะครับขูดไล่ออกดูนะครับแปรง แปรงแปรง แปรงขูดนะครับ เนี่ยขูดไล่ออกให้หมดเลยครับแถวเนี้ย ขูดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือเศษผมมันจะมองเห็นชัดเนี่ยนะครับเนี่ย ขูดไล่ออก นะครับขูดให้หมดนะครับเรามายืนด้านหน้าลูกค้าเงี้ยแต่ถ้าอยู่ในร้านเราลองด้านหลังไปข้างหน้าได้เลย มันมีกระจกมองใช่ไหมเราจะมองมุมมุมเนี้ยทั้งสองมุมเท่ากันไหม ระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่ห้า ดูความสูงเท่ากันไหม หรือว่ามันยังไม่นวลยังมีความดำความหนาของเส้นผมอยู่นะครับวิธีใช้การก็คือใช้หวีใหญ่ ด้านทีนะครับตั้งสี่สิบห้าองศาตักไล่ไปเลยครับ เห็นไหมสี่สิบห้าองศาของการวางหวีครับวางแบบเลี่ยนอย่างนี้เลยนะ ค่อยๆไล่ไป เห็นไหมครับ ไล่ไปเรื่อยๆเดินมือเดินหมูศีรษะลูกค้า เห็นไหมครับค่อยๆเดินนะ ไล่ไปเลย นะครับ จากตำแหน่งที่ห้านะครับสี่ สาม นะครับไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับจนถึงสอง นี่สอง แล้วก็หนึ่ง แค่นี้เอง หลังจากนั้นเอาแปรงแข็งขูดเหมือนเดิมอ่ะตรงไหนยังดำอยู่ไถให้เกลี้ยงนะครับ ต้นต้นเอ่อลูกค้าป่ะเนี่ยไม่ลูกค้าจะมาตัดผมข้างนอกไปเรียกเลยเรียกเลยไป ไม่ไปเลยไป นะครับเนี่ย ไถออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดทรงนักเรียนมาตรฐานพื้นฐานเลยในการใช้หวีใหญ่กับปัตตาเลี่ยนแค่นั้นเองมีสามขั้นตอน โอเคไหมครับ นะครับครับแค่นี้ประมาณนี้นะครับฝากไว้นะครับไปฝึกดูโอเคครับสวัสดีครับ